วันนี้ผมพามาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับ คลิปนี้มีทั้งหมดสี่คาเฟ่นะครับ เปิดใหม่อยู่สามคาเฟ่ ใหม่ล่าสุดเลย ตอนนี้ก็คือแกม แล้วก็มีเลียวกัง มีหลง แล้วก็มีพัควานะครับ สำหรับแกมแกมตัวนี้นี่ติดอยู่กับ ไร่เปียงดาวนะครับ ติดกันเลยรั้วเดียวกันเลย ไร่ดอยเปียงดาว เข้าทางเดียวกับ ตาตาคาเฟ่นะครับ เข้าทางเดียวกับฤดูภูเขาสำหรับร้านแกมนะครับ ตามความเข้าใจผมแกมก็ ความหมายเดียวกับแคมป์นะครับ แต่ว่าจะออก ที่พักแนวแคมปิ้งแบบหรู แล้วก็มีอุปกรณ์การนอนเครื่องใช้ ที่เขาเตรียมไว้ให้เราใช้งานนะครับ แคมปิ้ง แต่อันนี้คือชื่อร้าน แกมนะครับ แกมอย่างเดียว แกมคาเฟ่ อยู่ เขตหมู่บ้านยางปูโต๊ะนะครับ ยางบ่อน้ำพุร้อนยางปูโต๊ะห่างจากร้านแกมประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับ ยางปูโต๊ะเป็นบ่อน้ำร้อน เป็นหมู่บ้านแล้วก็มีบ่อน้ำร้อนที่เราสามารถไปแช่ได้นะครับ ไปแช่น้ำร้อน เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชน ถ้าจำไม่ผิดนะ สำหรับยาบ้านยางปูโต๊ะ ก็ ร้านเปิดใหม่ มีที่พัก มีที่พักเป็น กางเต็นท์ แล้วก็มีรถบ้าน อ่า มีรถบ้านอยู่สองคัน นี่ครับ ราคารถบ้าน สี สีทอง สี่พันห้าร้อย สีเงิน สี่พันเก้าร้อย ส่วน เต็นท์ อ่า เต็นท์ขนาดใหญ่นะครับ สองพันห้าร้อย บาท ก็ เตรียมเงินกับเสื้อผ้ามาพอแล้วครับ เขามีของให้ครบ ก็ ถ้ามาที่นี่นะ แล้วไปเที่ยวที่ไหนได้อีก ใกล้ๆกันก็จะมีตาตาคาเฟ่นะครับ ส่วนที่พักที่นอน อ่า เป็นโฮมสเตย์ก็จะมี ฤดูภูเขา อ่า ฤดูภูเขาก็สวย อยู่ใกล้ๆกัน ร้าน ร้านแกมนะครับ อ่า ก็เนี่ยครับ ด้านหน้าก็จะมีสวนญี่ปุ่นเล็กๆ สวยงาม เอาไว้เดินถ่ายรูป ส่วนใหญ่ก็จะถ่ายรูปกัน รถเก๋งมาได้นะครับ รถเก๋งเข้ามาได้สบายเลยครับ นู่นครับ รถบ้านอยู่ตรงนู้น มีอยู่สองคันนะครับสำหรับรถบ้าน พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างมาก แล้วก็เต็นท์นอนนี่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ได้ทั้งนอนแล้วก็มีพื้นที่ นั่งเล่นหน้าเต็นท์นะครับ ส่วนนี้เป็นเต็นท์ส่วนกลาง เพิ่งเปิดใหม่ครับ สะอาดสะอ้านมาก กว้างด้วย เต็นท์มีอยู่ สามสี่ เต็นท์นะครับ เท่าที่เห็นนะครับ เต็นท์นอนมีสามเต็นท์ ส่วนรถบ้านมีอยู่สองคันนะครับ ไม่แน่ใจเรื่องอาหารเช้า ว่ามีแถมอาหารเช้าด้วยไหมต้องถามถามผ่านทางเพจกับทางแก๊มนะครับนู่นนะครับรถบ้านมีสองคัน ออยู่ค่อนข้างห่างกันนะครับอยู่กันค่อนข้างห่างกันไกลมาก เนี่ยครับ เต็นท์นอนขนาดใหญ่มาก สะอาดสะอ้านครับของใหม่เอี่ยม ก็ คลิปนี้ผมจะเอา สี่คาเฟ่มารวมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา เลียวกังมาแปะต่อท้ายจากคลิปนี้ ขออภัย หากบรรยายไม่ถูก หรือว่าผิดพลาดนะครับ อันนี้คือ เลียวกังครับอันนี้คาเฟ่คาเฟ่เลียวกัง ส่วนที่พักของเลียวกังเนี่ยอยู่ด้านซ้ายมือเรา อันนี้คาเฟ่เพิ่งเพิ่งทำเสร็จนะครับเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ด้านหลังของคาเฟ่นั่นก็คือดอยหลวงเชียงดาว เด่นสง่ามากครับสำหรับดอยหลวงเชียงดาว เลียวกังนี่มีที่พักมาก่อนนะครับทำที่พักก่อน แล้วถึงมีคาเฟ่นะครับ อันนั้นดอยนางดอยนาง ก็ ตรงจุดที่ผมชี้ไปนั่นคือไป ไปบ้าน เมืองคอง แล้วตรงนั้นจะมีวัดอยู่วัดหนึ่งมีพระองค์ใหญ่ๆสูงๆก็ขับรถเที่ยวแถวๆนี้ได้สบายเลยนะครับวันหนึ่งนี่ ขับรถเที่ยวได้สบายเลยมีทั้งคาเฟ่มีทั้งวัดมีทั้งถ้ำนะครับ ถ้ำ หลวงเชียงดาวนะครับ สำหรับที่พักที่นี่ก็ราคาค่อนข้างสูงนะครับสำหรับที่พัก ผมผมทำได้ก็คือได้แค่มาเที่ยวคาเฟ่ คือไหวที่คาเฟ่ ที่พักนี่ไม่ไหวครับ ถ้าจำไม่ผิดก็แปดเก้าพันนะครับอ๋อช่วงนี้เขามีลดราคาด้วยนะ ช่วงนี้เขามีลดราคา จัดโปรโมชั่นช่วงหน้าหนาวนี่นะครับ ก็เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นเลยนะครับญี่ปุ่นจ๋าเลย เรียวกังถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะแปลว่าที่พักอ่ะ ในบ่อนั้นมีปลาดุกด้วยนะครับเขาเลี้ยงปลาดุก ทีแรกเราก็นึกว่าจะเป็นพวกปลาคาร์ฟปรากฏว่าเป็นปลาดุกนะครับ เนี่ยร้านนี้ทำร้านได้สวยมากนะ ถ่ายถ่ายรูปนี่คือสวยมากอ่ะ อันนี้ก็สะอาดสะอ้านนะครับเพิ่งเปิดใหม่ ก็ มี ด้านในจะเป็นห้องปรับอากาศนะครับบางโซนก็จะเป็น Open Air เครื่องดื่มถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น กาแฟมะพร้าวหอมหอมดีครับแล้วก็จะมีมัน มันคลุกเกลือ มีดังโงะมีโอหลายอย่างนะครับหลายอย่าง ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นขนมอร่อยดีครับอร่อยดี นี่แหละครับที่พักของที่พักหลักของของเรียวกังเลย รู้สึกจะมีแช่ออนเซ็นด้วยอ่า มีน้ำร้อนให้อาบมีน้ำร้อนให้แช่ด้วย นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน ก็ นั่งกันง่ายๆคล้ายๆกับโต๊ะขันโตกของของไทยของทางเหนือเรา อันนี้เป็นระเบียงข้างร้าน ก็มีจุดที่ให้เราได้นั่งนี่เยอะนะครับเยอะมากสำหรับโต๊ะนั่งนะครับ แล้วก็จัดร้านทั้ง รอบร้านเลยรอบตัวอาคารเลย ก็ภายในก็ นั่งกันแบบเงียบๆ แต่ว่าข้างในนี่ดีอย่างหนึ่งคือมีเครื่องปรับอากาศอ่า แต่ตอนนี้เชียงใหม่อากาศหนาวนะครับอากาศหนาวเย็นนะครับ เหมาะเหมาะกับการเที่ยวคาเฟ่มาก ก็เส้นทางนะครับ เส้นทาง เข้าไปเส้นถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ อ พอเจอต้นยางที่เขาไปจอดถ่ายรูปกันเยอะๆให้ชะลอให้ชะลอความเร็วแล้วก็ เปิดเปิดไฟเลี้ยวขวารอเลยครับ พอพ้นต้นยางที่เขาจอดถ่ายรูปเยอะๆนะพอพ้นต้นยาง เตรียมเลี้ยวขวาเลยครับ เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณหนึ่งกิโลเป็นทางลูกรังนะครับแต่ว่าพื้นพื้นผิวเรียบรถเก๋งไปได้สบายนะครับ ก็ ถ่ายรูปกับ ถนนเส้นต้นยางก่อนถึงถ้ำหลวงแล้วก็ถ้ำถ้ำเชียงดาวนะครับ สังเกตง่ายๆพอพ้นต้นยางเนี่ยมันจะมีป้ายอยู่ เลี้ยวเข้าไปหนึ่งกิโลนะครับ ก็ถ้าติดกับร้านเนี้ย ผมจำไม่ไม่มั่นใจ ถ้าเลยร้านนี้ไปมันจะเป็น ที่พัก ที่พักชื่อน้ำฮู อ่ามีที่พักมีที่กางเต็นท์ด้วยนะครับมีทั้งสองอย่างเลยทั้งที่พักทั้งที่กางเต็นท์เลย ชื่อน้ำฮูนะครับถ้าจำไม่ผิด ก็แถวนี้เที่ยวได้ทั้งวัน ถ้ำหลวงเชียงดาวก็สวยนะ น่าเดินน่าเดินเที่ยว โซนนู้นนั่น ยังไม่เปิดนะครับโซนนั้นยังเป็น สถานที่ ของเขาใช้ เขาเรียกอะไรนะคล้ายๆออฟฟิศอ่ะเขายังไม่เปิดให้ให้บริการนะครับเปิดแค่หลังเดียวตอนนี้ ก็ เดี๋ยวผมพาไปอีกที่หนึ่งไปอีกสักคาเฟ่หนึ่ง อีกสองดิอีกสองคาเฟ่เดี๋ยวไปร้านหลงก่อนแล้วก็ไปพระควา ก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ สำหรับ ร้านหลงนะครับ หลงแอนด์รีสอร์ทนะครับไม่ใช่หลง ที่ที่ฝรั่งชงกาแฟนะคนละร้านนะครับอันนั้นฮกหลงอันนั้นฮกหลง โอเคเดี๋ยวผมพาไปอีกร้านหนึ่ง วันนี้สี่ร้านเลยคลิปนี้พาไปสี่ร้านเลยสำหรับคาเฟ่ วันนี้มาที่ร้านหลงครับหลงเชียงดาว มีแกงคั่วเห็ดเผาะไส้อั่วเห็ดเผาะแกงฮังเลผักเชียงดาผัดไข่อ่าอาหารแนะนำ ก็เป็นทั้งคาเฟ่และที่พักนะครับ อืมให้ดูบรรยากาศภายในร้านก่อน ที่พักอ่าที่พัก หกพันเก้า ห้าพันเก้า สี่พันเก้า นะครับสำหรับที่พัก อ่าเป็นโดมนะครับที่พักเป็นโดม โอ้ห้องน้ำกิ๊บเก๋มาก อืมห้องน้ำมี ไปแล้วครับสายสำรวจของเรา เอ่อทางเข้าทางเดียวกับ สันปะเกียะ สังเกตง่ายๆจะมี เป็นไฟสัญลักษณ์ไฟเขียวไฟแดงติดอยู่ข้างทางตรงนั้นเป็นสี่แยก ทางเข้าไปทางเดียวกับสันปะเกียะก่อนถึงสันปะเกียะนะครับเข้ามานิดเดียวเข้าทางวัดจอมคีรี อำเภอเชียงดาวนะครับจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่กว้างนะสำหรับโซนร้านอาหาร มาแล้วก็พาเดินสำรวจหน่อยช่วงรออาหาร ตรงนี้เป็นโซนที่พักอ่าเป็น private นะครับเราไม่เข้าไปข้างในนะครับ ริมน้ำนี่น่าจะ หกพันเก้า บรรยากาศดีนะ โล่งๆ เดินเล่นหน่อยเดินเล่นหน่อยมาแล้วสำรวจ อ๋อสามารถเดินลงไปถึงในน้ำได้เลยมีบันได ถ้าพูดถึงเดินทะลุที่พักตรงนี้เหมาะ ทำได้เหมาะมาก มันอยู่แนวเขียวของป่าไผ่ โอเคช่วงรออาหาร เนี่ย อยู่ใต้พุ่มไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆหมดเลยนะครับ ก็ที่พักก็จะอยู่ริมน้ำ มาแวะคาเฟ่อีกที่หนึ่งครับ สำหรับเส้นเชียงดาวนะครับเส้นนี้บายพาสนะครับ ข้างหน้านั่นคือ ทู The Two T T ที่แปลว่าชาหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้มาทำคาเฟ่เอ้ยไม่ได้มารีวิวคาเฟ่ตรงนี้นะครับผมมาทำอีกฝั่งหนึ่งของถนน มาทำ อ่ารีวิวร้านพักวานะครับอีกที่หนึ่ง ร้านนี้กว้างนะครับร้านนี้กว้างพอสมควรเลย มีอยู่สองโซนหลักๆซ้ายและขวาแล้วก็เป็น open อีกส่วนหนึ่งเป็น open ป่าพาไปดู อยู่เส้นเลี่ยงเมืองนะครับ โซนนี้ open เฮ้ยห้องน้ำมีสองโซนเลยเหรอ ด้านในก็มีนะไปไปดูห้องน้ำข้างใน ที่นี่ที่นี่ ขนมเค้กเขาน่ากินนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมาถ่ายรูปกันก็คือจุดนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือโซนนี้
หมดแล้วนะ
มันละลายหมดแล้วบิงซู
ต้องรีบกิน
บิงซูผลไม้
ต้องรีบกิน
ก็วิวถนน กับร้านคาเฟ่อะไรนะ เดอะ ทู ที
ที ทู ที
ที ทู ที เหรอ
ทีตัวนี้แปลว่าแปลว่าสาม
แบบว่าสาม ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสเราค่อยมารีวิวสำหรับร้านนู้น วันนี้มารีวิวพระควาก่อน
ชาชาสามอย่าง
ก็จุดหนึ่งที่เขามา ร้านนี้ก็คือตรงนี้นี่นี่ เป็น snow เป็นลาน snow นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงอ่ะประมาณนี้ อ๋อนี่เขามีเวลาเปิดปิดหิมะ ก็ประมาณนี้ ร้านนี้กว้างนะเน้นโทนขาว แล้วก็ห้องน้ำมีโซนด้านในนี่อีกอีกอีกโซนหนึ่งนะครับที่จอดรถกว้างขวางมาก จอดได้ทั้งริมถนนแล้วหน้าหมายถึงหน้าร้านนะแล้วก็ด้านในตรงนี้รู้สึกจะมีห้องพักด้วยมั้ง พระควานี่นะ ก็ ทำร้านออกมาสวยนะ แนวเขาเรียกอะไรแนวผู้หญิง ผู้หญิงจะชอบสไตล์นี้ ชั้นบนก็มีนะชั้นบนมีห้องปรับอากาศด้วย ก็สะดวกสบายนะเย็นดีขึ้นไปมาแล้วผมขึ้นไปมารอบแล้ว เหมือนสวนน้ำเล็กๆเลยนะเนี่ยอยู่ริมถนนแวะง่ายครับร้านนี้แวะง่าย โอเค จบ อ่าคาเฟ่เชียงดาว วันนี้อ่าแนะนำสองร้านแล้วกัน มีเรียวกังกับพระควานะครับมีโอกาสจะมาทำ มีโอกาสจะมารีวิว คาเฟ่ที่เชียงดาวอีกครับ เยอะเที่ยวไม่หมด เจอคลิปหน้าครับ โอ้ยไปจบตรงนู้นดีกว่า ไปจบตรง ไปจบตรง อ่า สวนสนที่มันมีหิมะนี่นี่ดีกว่า ฟิลประมาณนี้เลย เขาเปิดปิดเป็นเวลานะสำหรับ ตัวพ่นหิมะ สองโมง ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ ก็ เอาคลิปมารวมกัน มันอาจจะไม่ สมบูรณ์อาจจะไม่ perfect นะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก็ มีโอกาสจะไปทำคลิป คาเฟ่ที่เชียงดาวอีกนะครับ ยังมีอีกเยอะนะครับ คาเฟ่สวยๆที่เชียงดาว ช่วงนี้เชียงดาวมาแรงมากครับ สถานที่ท่องเที่ยว ก็ ขาดขาดเกินเกินไปบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้โดยเฉพาะระบบเสียงต้องขออภัยไว้ด้วยครับ พอดีเอาสี่คลิปมารวมกัน ช่องนี้ครับช่องนี้ติดตามไว้ครับสถานที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่ครับ มีมาเรื่อยๆครับ เที่ยวทุกอาทิตย์ครับ ยังมีคลิปอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ได้ตัดต่อติดตามไว้ครับดูคลิปใหม่ๆกันได้ เจอกันคลิปหน้าครับ